อ๊ะอ๊ะอ๊ะ อ๊ะออกกำลังกายแค่10 นาทีทำไมถึงเจ็บหัวเข่าอย่างนี้นะ
ก็เพราะเธออ้วนน่ะสิ มาฟิตหุ่น firm เสริมหุ่นเป๊ะกับพวกเรา kumkala สิคะ การที่คนเรานะคะ เจ็บบริเวณข้อเข่าเนี่ยก็มีปัจจัยมาจากหลายสาเหตุนะคะ เช่น การเดิน การวิ่ง การขึ้นบันได การออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไป หรือการที่เรามีน้ำหนักเกินมาตรฐานนะคะ ซึ่งการที่เรามีน้ำหนักเกินมาตรฐาน จะทำให้มีการกดทับบริเวณข้อเข่าของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้น และยังเสี่ยงต่อการเป็นข้อเข่าเสื่อมได้อีกด้วยนะคะ
จอยครับ
ว่ายังไงคะโฟกัส
ถ้าผมเจ็บหัวเข่าแต่ผมอยากออกกำลังกายเหรอครับ
ถ้าโฟกัสเจ็บหัวเข่าแล้วอยากออกกำลังกายก็สามารถออกได้นะคะ เพราะการออกกำลังกายนอกจากจะช่วยลดน้ำหนักแล้ว ยังช่วยลดการกดทับบริเวณข้อเข่าได้ดีอีกด้วยนะคะโฟกัส และวันนี้รายการ kumkala ของพวกเราก็มีท่าออกกำลังกายดีๆ ที่เหมาะกับผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่ามาฝากกัน อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาออกกำลังกายมีสุขภาพที่ดีไปกับพวกเรา ทุกท่านโปรดเตรียมตัวให้พร้อมและไปกันเลยค่ะ
ท่าที่ 1 ท่านี้จะยืนหลังตรง กางขาออกให้มั่นคงในการยืน มือเท้าสะเอวแล้วเขย่งส้นเท้าขึ้น ท่านี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับน่องขาและช่วยลดอาการบาดเจ็บให้กับหัวเข่าอีกด้วยครับ
ท่าที่ 2 ท่านี้จะยืนหลังตรง มือกำหลวม เป็นการย่ำเท้าเบาๆ 3 ครั้ง แล้วยกขาขึ้นสลับซ้ายขวา ท่านี้จะช่วยลดอาการบาดเจ็บของหัวเข่า และยังเสริมความแข็งแรงให้กับหัวเข่า แถมยังช่วยกระชับต้นขาและน่องขาอีกด้วยครับ ท่าที่ 3 ท่านี้จะยืนหลังตรง มือเท้าสะเอว เตะขาออกด้านข้างเบาๆ สลับกันซ้ายขวา ความสูงระดับหัวเข่า ท่านี้จะช่วยลดอาการบาดเจ็บของหัวเข่า และยังช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับต้นขาอีกด้วยครับ ท่าที่ 4 ท่านี้จะยืนหลังตรง เตะขาออกด้านข้างเบาๆสลับกันซ้ายขวา พร้อมกับยกมือขึ้นประกบกันเหนือศีรษะ ให้เป็นจังหวะ ท่านี้จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อหัวไหล่ ช่วยกระชับกล้ามเนื้อต้นขาและน่อง แถมยังช่วยลดอาการบาดเจ็บของหัวเข่าอีกด้วยครับ ท่าที่ 5 ท่านี้จะยืนหลังตรง มือกำหลวม เป็นการแทงเข่าไปด้านหน้าช้าๆ เบาๆ 30 วินาที แล้วเปลี่ยนข้าง ท่านี้จะช่วยลดอาการบาดเจ็บของหัวเข่า และช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับหัวเข่า แถมยังช่วยกระชับต้นขาและสะโพกอีกด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าออกกำลังกายที่พวกเรานำมาฝากกัน หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกท่าน และการออกกำลังกายที่ดีก็ควรควบคู่กับการกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ
และ EP ต่อไปพวกเราจะทำการ fit and firm เสริมหุ่นเป๊ะเกี่ยวกับอะไรนั้น ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามและให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ